สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องบัสุูุสคนมือนี้ถือว่าเป็นมือเฮกช่วยของยายชลีอีกแล้วพี่น้องเลยยายชลีเพิ่นใดไปห้งเฮียนพี่น้องไปร่วมและเพิ่นใดเห็ดกระเป๋าเงินเฮียพี่น้องเอ้ย กระเป๋าเงินเฮแหละจำนวนเงินอยู่ในหันกระแมนหนึ่งล้านเกพี่น้องเป็นมือเฮงส่วยของมงเฮานะพี่น้องนาอมาวาดนี่แได้กระบา๋าเลยพี่น้องเลยเงินเลยเงมีเงินยพี่น้องก็เขาเก็บกับเขาคือืิอที่ใจแหละมีอ่าบัตร e t m หนึ่งพี่น้อง้วก็ เงินกับยังอีกยังไงครับกับยังอีกสวยจะเป็นหรงเ้ยเงินกับปลาไว้น้ำเจ้าเบิดเดือแค่คอเลเซนมันอีู่หรอสี่สิบกับยังดีอยู่ใน็ดหอเทื่อน เข้ามาก็จะได้เดินทางกับพี่น้องมาสองวันกับสวยสำน้อพี่น้องเนาะกระเป๋าเงินใหญ่ที่อ่ะพี่น้องเพิ่นไปเฮี่ยเพิ่นบอหักซาดีๆอะไรบอช่ายังบปดื่ไปเผา,าไปมนมตุมกแทนทีเฉวัยอยู่ในบอ่อหลดะยะถือว่าเป็นเค้อ <c oughs> <c oughs> พี่น้องเนาะจะได้การจะได้เดินทางกระบป๋านนี่แหละพี่น้องมาอยู่มือนลิงคือน้นไหมอยู่ก็ได้เด้วยเนาะพี่น้องเพราะว่าเงินกระเป๋าเงินเหรียญิอยู่ยังไงก็ต้องเมื่อ้านเมื่อไรย้ายไปมาไหมแล้วมาเรียนไหมมึงเงินอยู่ก็ได้ ินสี่สิบปันเคปพี่น้างว่าสีหอดบานเรื่องซีหอดใช่ไหมพี่เนาะแย่สิรเสาเลยพี่นนองสีไฮอลไรแย่สิรีกันแ, <c oughs> และมองหาซาดีดีซาดแล้วสีแดงเน,นา,นานะสีลองเดินทางเมิ่งน้ำเส่น้ำมันรถชาวพันแลวกาเมื่องทังทาง <laughs> นี่แหละไปสีหอดอเรื่าเงินสี่สิบพันพี่น้อง ลองเบิงคือกันหน่อยอย่าคู่กันว่าเฮาบ่มีเงินนี่เฮาสิอยู่จังได๋หนาดป่ะเดินทางนี่พี่น้องตอนนี้ยายสิลิกอ่ะคิ้วหนามขึ้นมาทันทีหิ้วหนามขึ้นมาทันทีซื้อหนามน้องสื้อแป๊บฉีมาหล่นกันว่าเฮาสิม่เอาเทืยนหรือเปล่าะไรอย่างเงา ยังดีเยู่เธอมีน้ำมันนะเป็นน้ำมันเขาเงนินหัวหอดบาทเลยแบบเท่าน,น,าาออานี้นมีเงินกินเขาเลยลุซี่ <laughs> ไปกับ let's go ก็ได้หอดบ้านหอดเครื่องช่างเลยมาแว่อยู่สวนยางบ้านยังมาบนลัดบกบ้าเมืองบะเจียงพี่น้องแว่ซื้อน้ำมาหนักไว้ได้นะพี่น้องเนาะขับรถมาเมืองก็ต้องเติมพลังในจังน้อยคนท้าต้องกินหนามกินยังเงินเหลือหอดเมื่องห้องเทื่ยนจะสีบอกนะพี่น้องเนาะหอดเมื่องห้องเทื่ยนจังสีเสลยว่าเงินเงินเทาเรืออะไรนะพี่น้องแต่น้ำมันรถเศร้าซื้อน้ำคิดหาพันจำอยากเนาะ

เหลือเงินหาพันกีพี่น้องมาหอดเหื่อคำว่ากับเรื่องเงินหาพันกีมาหอดเหยื่อพี่น้องชวยแห้ดีเรื่อว่ามีไม้ฝ่าไม้กับเชืดว่าสิได้โศกได้ลาบบุ๊มบินด้วยพี่น้องเงินผัดเชียอีกหน่อพี่น้องเนาะถือว่าเป็นความชวยของเขาจากสีเห็ดเลยเมียกับ มาบ้ามาวนะน้องผี้องอยู่บ่ได้บ่มีงเงินเลยสิอยู่จังไดนะ๋เนาะพี่น้องอยู่อยู่ในเมืองมันก็ต้องใช้เงินต้องได้มาพีนางง่น้องบ่มีเงินอยู่บ่ได้ของอยู่ในเมืองเนาะพี่น้องเนาะเกิดว่าไปส่งเพิ่นสิอยู4่4วันเนี่ยกับปาริยู่ฮอดว4วันทนอยู่แต่คืนเดียว เงินเหียก็เลยโผลมาบาทอีกมื่นมาเพือนเพื่อนก็มื่อขึ้นอีกเรื่องเงินหายฝรั่งเศมาพี่น้องเงินเงินหลักหนึ่งพี่น้องเงินในกระเป๋าแต่ว่าสําหรับคนอื่นกต่สิบน้อยนะพี่น้องแต่สําหรับพวกเฮามันก็รายแล้วนะพี่น้องเนาะงินเป็นหลักแล้วก็บัตรบัตร e c m แน่ยังไงเนาะเหมืนไปห้องมอแล้วไปห้องมอแหละ เนเทียพี่น้่งมันมันมัน,มนคือซีเมนอยู่ในทูงเสือใส่ทูงเสือแล้วมันเทียเพิ่นบริปากน้ำคำไว้เลยพี่น้องเพิ่นเพิ่นคือสิวซึ่บฟิตร้มาใส่ฮะจะรู้ซึ่งไดนมาพี่ทีทำ ผมซ้ย่างไรผมซ้ดีใจปงเกือมาบ่หอนเลี้ยงเงินหาบันกีพี่น้องอันซื้อซื้ออันลูกซี้นหาพันแล้วก็ซื้อเปบสี่หาพันแล้วก็ซื้อน้ำมันลดสาวพันสปอนเซอร์หาพันเหลือหาพันได้เงินสี่สิบพันพี่น้อง อันเบิดไปชามสีมหาพันก็ถือว่าโชคดีได้จะมาหอดเพือนได้เด้อโชคดีคันรถห,หัวรถเพี่แห้งคักไปยายจะช้มีเงินในใช้รถหัวรถเพี่ดีแต่รถคันนี้บัสสอ,อขี่เขาคันนี้ไนะด,ด,ด้มาหอดเลยเอาไปเฮ็ดไปเฮ็ของกินดีเลยมาหอดเพือนพี่น้องค่อยมาแต่นะว่าซื้อแนวกิน บางคนก็นว่าเงินโมเมนทุกอย่างแม่ใน,นพี่น้องเงินบมเมนทุกอย่างทุกอย่างก็ต้องใส่เงินทุกอย่างก็ต้องทุกอย่างก็ต้องใส่เงินบมมีเงินอยู่บ่ได้พี่น้องลงออกไปห้องเก่าหนึง่งเฮาก็ได้ใส่เงินคือเกา่าเนาะบซื้อบื้อกบได้กินได้ไว้อะผ่เปน็นยังเนาะถือว่าเป็นเคาะเข้นเอ็นหาย,ายามันตกลงน้ำปีเก,ก่าปีหาใหม่หฮาก็ปีใหม่เฮาก็รับโซรับใช้แล้วบัดนี้ มันเสียไปเลยดิเอาละพี่น้องพอกันคลิปหนาเนาะพี่น้องคลิปนี้ก็ชีวิตจบเป็นเพียงเท่านี้พี่น้องเลยเดินทางมากหอดบานแล้วพี่น้องปลอดภัยดีโม้บเรอะไรพี่น้องบเร่บเร่จุ่งรถคันบ่มีเงินคันบ่เลี้ยงเงินสี่สิบพันอ่ะจุ่งรถมาหอดเอาละพี่น้องพอกันคลิปหนา